วันนี้มาร่วมเป็นคนพลังกีฬากับพวกเรากับเสื้อดูกี้ Everyday ราคาไม่แพง 350 บาทไม่ขาดไม่เกินเชิญอุดหนุนได้ที่ LINE Shop นะจ๊ะ ถือว่าขยันสร้างคอนเทนต์จริงๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังสร้างเซอร์ไพรส์ที่โคตรแย่ด้วยการออกไปแพ้ไบรตัน 4-0 พูนสวัสดิ์พร้อมกับฟอร์มการเล่นที่โคตรน่าอดสูและแน่นอนว่าจากผลสกอร์เกมนี้ยังมีอีกหลายเรื่องให้น่าด่าให้น่าพูดถึงวันนี้ขอบสนาม special เรื่องเฟียวเรื่องมาเล่าเหล่าหลังเกมจะพาไปสังคายนากันนะครับเริ่มจากเรื่องแรกอย่างรูปเกมที่อธิบายง่ายๆเลยคือโดนไบรตันสอนบอลตลอด 90 นาทีสำหรับผู้เล่น 11 ตัวจริงไม่มีอะไรมากครับเหมือนกับนัดที่แล้วที่ชุดที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดมา 3-0 เป๊ะแต่ฟอร์มการเล่นแตกต่างและ drop ลงแบบต่ำเตี้ยเรียดินปีศาจแดงเกมนี้ไร้ซึ่งราศีของทีมใหญ่ๆไม่มีความน่ากลัวอะไรทั้งสิ้นกับการขึ้นเกมและครองบอลผิดกับฝั่งไบรตันที่เล่นเสมือนกับทีมที่ใหญ่กว่ามาครองบอลข่มใส่โดยเฉพาะในช่วง 60 นาทีแรกที่สามารถปิดเกมนี้ของปีศาจแดงในแต่หัววันโดยสกอร์นำขาด 4-0 พูนสวัสดิ์ไปจนจบเกมเรียกได้ว่าพวกเขายอดเยี่ยมกว่าปีศาจแดงมากๆทั้งเรื่องเกมรับและเกมรุกและว่าแล้ววันนี้ก็ขอพูดถึงเกมรับของแมนยูสักหน่อยที่วันนี้รัวราวกับกะละมังร้าวหรือไม่ก็เขื่อนแตกการเล่นเกมรับในฟุตบอลปัจจุบันหรือสมัยใหม่เราน่าจะรู้กันดีใช่ไหมครับว่าส่วนใหญ่แล้วจะช่วยกันเล่นยืนกันเป็นทีมแต่ดูเหมือนว่าวันนี้แมนยูจะไม่ใช่แบบนั้นเพราะตำแหน่งการยืนการช่วยกันซ้อนเกมรับของพวกเขามันดูหละหลวมไปทุกอย่างแถมปล่อยให้คู่แข่งได้มีพื้นที่ในการเล่นเกมรุกและสร้างโอกาสยิงนับครั้งไม่ถ้วนและมันก็ลามเป็นสกอร์ดังกล่าวแถมยังเกือบจะเสียเพิ่มอีกด้วยนับว่านี่เป็นเรื่องที่แก้ไม่ตกในซีซั่นนี้ของแมนยูจริงๆส่วนหนึ่งส่วนสำคัญก็ต้องขอชื่นชมไบรตันที่ทั้งทีมนะครับสามารถเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมพร้อมกับกุนซือเกรแฮมพอตเตอร์ที่วางหมากมาเป็นอย่างดีเจอทีมใหญ่ทีไรก็ทำเอาเจองานหนักตลอดแถมเกมนี้ยังมีการแก้เกมที่โคตรดีชมกุนซือคู่แข่งไปแล้วหันมาดูกุนซือแมนยูกับบรมาจารย์รังนิกที่เราคิดว่าเขาเองก็ควรจะมีส่วนในการนำถูกตำหนิไปด้วยแน่นอนว่าตัวผู้เล่นและทรัพยากรของแมนยูดูมีปัญหาต้องแก้ไขพอสมควรแต่ที่มีมันก็ไม่ได้ย่ำแย่มืดมนจนหนทางยิ่งถ้าหากเทียบกับหลายๆทีมในลีกด้วยแล้วหลายสโมสรขนาดเล็กกว่ามากแต่ก็ยังสามารถเล่นบอลเป็นระบบได้แต่นี่อะไรแม่งไม่มีทรงเลยแม้แต่น้อยจะบอกว่าคุมชั่วคราวก็ไม่ใช่แต่ควรทำได้ดีกว่านี้มากครับรังนิกเราต้องยอมรับเลยว่ารุกก็ไม่ดีรับก็ทุเรศซ้ำร้ายปัญหาภายในก็แก้ไขไม่ได้เพราะก็มีอัตราพาปีศาจแดงชนะได้ไม่ถึง 40% อันนี้ต้องยอมรับว่าทุเรศน่าอดสูมากๆจริงๆตำหนิโค้ชไปแล้วนะครับผมมาที่เรื่องของนักเตะกันบ้างวันนี้ไม่มีใครใช้ได้เอาที่ดูพอได้ก็เป็นแค่พวกตัวเก๋าส่วนตัวอื่นที่เหลือเหมือนโดนดาวดับเข้าสิงที่โดนด่าหนักๆและหนักสุดในแมตช์นี้คงเป็นพี่แม็กโทมิเน่วันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าแม็กโทมิเน่เหมือนมาวิ่งจ็อกกิ้งเพราะไม่ว่าจังหวะทีมรุกหรือโดนจังหวะที่ทีมเสียประตูเรามักจะเห็นแม็กโทมิเน่ค่อยๆวิ่งจ๊อกๆเอาง่ายๆว่าแม่งไร้ประโยชน์ไม่ได้ช่วยส้นตีนอะไรกับทีมทั้งนั้น โดยหน้าที่มิดฟิลด์ตัวกลางหรือมิดฟิลด์ตัวรับนะครับคือการเป็นหนึ่งในใจหลักของทีมในการขึ้นเกมที่ต้องมีของความฉลาดไหวพริบและแม่นยำตลอดทั้งการออกบอลสั้นบอลยาวรวมไปถึงความเฉียบขาดและการอ่านเกมขณะเล่นเกมรับเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของแผงหลังและใช่ครับที่เรากล่าวมาทั้งหมดดูเหมือนว่าแม็กโทมิเนจะไม่มีอะไรสักอย่างในเกมนี้และช่วงหลังๆมาก็เป็นแบบนี้มาตลอดน่าใจหายมากๆที่ไอ้หนุ่มอนาคตไกลคนนี้กลับกลายมาเป็นพัฒนาอยู่กับที่แบบนี้ส่วนอีกคนที่วันนี้โดนติเยอะก็อเล็กเตเลสครับแบ็กซ้ายที่เกมรับโคตรรั่วแถมเกมรุกก็ไม่ได้ดีทำเอาแฟนแมนยูคงงงว่ามึงไปหาซื้อมหาพระแสงอะไรดูทรงองค์ท่าแล้วแมนยูซัมเมอร์นี้พวกเขาต้องโละอะไรกันอีกมากมายอย่างแน่นอนและประเด็นสุดท้ายนะครับหลังจบเกมสกอร์แบบนี้สถิติก็ผุดมาเต็มครับไม่ว่าจะเป็นการที่แมนยูซีซั่นนี้เกือบจะเก็บคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกได้น้อยสุดในประวัติศาสตร์สโมสรในซีซั่นเดียวแน่นอนแล้วแถมยังเสียประตูมากสุดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นเดียวของพวกเขาอีกด้วยรวมไปถึงในเรื่องการแพ้เกมลีกนอกบ้าน5นัดติดนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ41 ปีและทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่แพ้เกมลีกสูงสุดต่อทางวัตฟอร์ดและไบรตันในซีซั่นเดียวด้วยการเสียถึง4ประตูทั้ง2นัดถือว่าเป็นซีซั่นที่น่าอดสูและอยากให้ผ่านไปไวๆสำหรับสาวกปีศาจแดงและใช่ครับอีกไม่นานแล้วนัดเดียวเท่านั้นชาวเรดเดวิลทุกคนจะได้ปิดซีซั่นแห่งความเจ็บช้ำพร้อมกับรอเปิดปีหน้าฟ้าใหม่กับโค้ชคนใหม่พร้อมกับภาวนาให้มันมีอะไรที่ดีต่อใจให้แฟนผีทั่วไทยและทั่วโลกได้รู้สึกอิ่มเอมใจเหมือนแฟนทีมอื่นเขาบ้างอีกครั้งก็ดีมากเลยนะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ โคตรแม่งแชมป์ยาสวยก็เสียแถมยังเล่นเหี้ยให้แฟนๆเห็นนี่โคตรเซ็งเลยสัตว์